หลงรักตัว
ไอ้รักมึงอย่าปัญญาอ่อนอยากหลงรักสาว FiveM ก็รักเลย
อะไรนะ
มึงอยากจะหลงรักสาว FiveM ก็รัก
อ๋อตี
ก็หา
กูจะไปจีบสาวเล่นในนี่ไหมครับ
เออเอาเหอะเอาโลดเอาโลดครับ
กูชอบสาวกูชอบ
ชอบเพราะผมไม่
กูชอบสาวกูชอบสาวที่มีอนาคตอะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตีนับไปหรือยังนับ
เอาชนเขาอีกไอออนนะไอออนไอออนขับนะ
โทษโทษ
ครับไม่เป็นไรครับ
พี่ลงสี่นะผมลงสี่นะ
หักเท่าไหร่เป็นตอน
ดูดีๆเขา
ครบแล้วไม่ต้องเข้าแล้วนะเกินคนที่วิ่งเข้าไปท้ายสุดอ่ะ
ไอออนไอออนไอออน
โอ้ยเฮียเอ้ย
มันไม่ได้เล่นอยู่แล้วออน
จบนี่ใครที่อยากได้ skin มารอที่ข้างล่างเลยนะ
skin อะไรครับพี่ skin อะไรครับ
ล่างบ้านพี่เหรอ
สุวัสดิ์มีแฟร์ไหมเฮ้ยเดี๋ยวไปหาของวงนัวดีกว่า
ตรงไหนพี่ตี
ไม่รอลงรอเล่นก่อนเลยเหรอ
พี่เปาเขาใช้ skin อะไรเนี่ย
เล่นไปที่มันเก็บ
M9 ทอง PB เหรอ
กี่ชั่วโมง
เอ็มนายทองนานแล้วเนี่ย
กว่า
M9 ทอง PB เหรอเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุม
มาลากุสลามครับ
เฮ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว cover cover นะ cover
ไปชนนี่ไปชนนี่ไปชนก่อน
นะ
มาเด้
เวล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 
ใช่เหรอมึงใครมึงคือใครแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครวะนอนชักกระเดี่ยวโอ้โหไอ้เหี้ย
ตายหลบหลบ
ยิงผมเขายิงผมเขายิงผมรัวซ้ำนะ
เอ้ย
ยิงคันไหนยิงคันไหนยิงคันไหน
เราสงสารมึงจริงกาแฟไม่มีเลยเหรอวะน้อง
ฟรีจัดเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรานอนกระเดี่ยวหิวกาแฟอยู่คนนึง
มาเดี๋ยวผมเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องเอง ผมหาไปหาที่เลเบลมาแม่งก็ไม่มีใครเลย
เต็มยังอ่ะโอ้เต็มแล้ว
สวย
พัดบุญพี่
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ไอ้อาตีผมคุ้มกันผมคุ้มกันคุ้มกัน
พี่ลุกพี่ลุก
โอ้ไอเวทตายแล้วกูโดน
วัดเลยวัดเลย
โอเคโอเคเอ้ยพี่ไปชุบ
กูโดนละ
โอ้แม่งขี้กลัวเกินพี่เตี๋ย
กูไม่เห็นเหรอ
พี่เตี๋ยเออชุบ พี่มีแฟนไหมเนี่ยพี่เตี๋ย
มึงก็ง่วงอ่ะกูมีโคตรมึงมั้งไอ้เหี้ย
พี่มาแล้วโอ้ยหิวกินกาแฟอยู่ไอ้เหี้ยดูนะคนดูผมจะแบกรอบนี้เองโอ้ไอ้เหี้ยกลืนแล้วเปล่าวะผมจะแบกรอบนี้
โอ้เจ็บจัดโอ้เจ็บจัด เจ็บไปเจ็บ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 มากเจ็บมาก
คอมโบคอมโบครับอาตี๋
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บ
คอมโบครับ
ถีบกูอีก เออ
พี่ต่อยต่อเลยพี่ต่อยต่อเดี๋ยวผมชุบให้พี่ต่อยต่อปล่อยศพเดี๋ยวผมชุบให้
โอ้ ไปสอง
เออ เออ
เขาเล่นนี่กันหมดตอดเอ้ย
เออกูว่าตายนะมึงก็จะบ่นคนอื่นอะ ตาย
ต่อ อันแทงหน่อยอันเจียตาย
โอ้ยตายตาย ตายอ้า เฮ้ย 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 มาแล้วครับ โอ้ยเหี้ยโดนไม้ซ้อน
เดี๋ยวเล็กรีให้พี่รีแล้วเล่นต่อเลย
ไปเกิน ดันมาหน่อย โอ้ยเหี้ยคนมาเล่นเยอะชิบหายเลย ใครอะพี่จุกมึงเธอรู้ช่องมา ต้องแบบนั้นไอ้เหี้ยพี่จุกเล่นเป็นอย่างนี้เล่นเป็นเลย
มาเลย
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมตีวินเทอร์เฟลเนี่ยฮะจะต่อยอยู่คนเดียวเลยจะเล่นมันอยู่คนเดียวเลยไม่ใช่ตีวินเทอร์เฟลนะตี what the fuck ตี what the fuck อ่ะไอ้เหี้ยไม่กะให้คนอื่นเล่นอ่ะเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยจุกมึงชุบดิ
จุกเลยคุ้มกันพี่ก่อน
เฮ้ยไอ้จุก
ชุบสักทีจะช้อน
ไอ้สัตว์จุกไอ้เหี้ยจุก
เล่นนะสนับมาขอร้องเลย
ไอ้เหี้ยจุก
ไหว้พี่เลพี่ชายผม โอ้
อันนี้เพื่อนเรานี่หว่าพี่จุกพี่ไม่ชุบ
ไอ้เวทไง
ไอ้เหี้ยจุกแม่งมึนจัดเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยจุกแม่งมึนจังวะ
โอ้แล้วแม่งวิ่งผ่านเลยอย่างนี้ เอ้ยแต่เขาฮีโร่มาพี่ พี่จุกผมเองพี่จุกเอ้ยเดี๋ยวคอมโบกับพี่ตียมทูต
ถ้าใครยังไม่รู้จักผมรอบนี้ได้รู้จักผมเลย จัดมา
ไปชุบด้วยนะถ้าตายอ่ะ เนี่ย
มีใครชุบพี่เอดีผมหมด
ทั้งตีกูทั้งยิงกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคมถือว่าชุบเพื่อนถือว่าชุบเพื่อนสวย พี่เบาตื่นพี่
เฮียอะไรล่วงวะเหม็นจัดเลย
ไปได้ออกซ้ำไม่ตายให้
พี่พอดีดีดีนะดี
ถือปืนอย่าถือสนับ
ลุยมีเอ
ตายเลยกูอยู่สนับกูยังไม่ตายเลยเนี่ย
อะไรแล้วไม่ดูตอนที่ทำดีอ่ะพลาดครั้งเดียวแม่งซ้ำกูใหญ่เลย
แก๊งอื่นเลย
เอ้ยปิดดิปิดดิไอ้ซอปิดดิเอา โอ้โอ้
เฮ้ย
มาพี่จุกผมเลย
เอาซอ forever
อะไร
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมอาตี
มันตื่นเนี่ยมันตื่นเนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย
ไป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 ยิงอยู่ยิงอยู่อย่าต่อยอย่าต่อยยิงล่วง
ไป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 ทำเอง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 
อย่าแย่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 
อ่ะกี่ไม้โอเค
โอ้ยมันดูดใครเอ้ยมายืนกันทำไมเรา
กันเนียกันไป
เนียกันเลยเนียเลย
เนียไปดิ
เนียเลย
โอ้ยตายหาได้หมดนี่แหละ
เอ้ยมึงมีสติ
โอ้โหเพื่อนตายแม่งไม่ชุบเลยเพื่อนตายแม่งไม่ชุบกันเลย
ดูด้วยใช่ไหม
ใครตายกันหมดเลยวะเนี่ย มันเป็นไรวะเนี่ย
ตีเองดิแย่งกันเล่นนะดิ
นะนะรอล่ำนะ
ไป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  อาตีถือปืนอาตีถือปืน
โอ้ยยิงของจัด
ควายล
จบเล่นปืนไหม
ล
มาเพลงมา
ควาย
ล้วงหลัง
โอ้โอ้โอ้ไม่ว่ะโอ้
ตายไปอีก
ล่วง ล่วง
ตายตายต่อ
มา
ไปเขายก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 จุบเพื่อนจุบเพื่อนจุบเพื่อน จุบเพื่อนจุบเพื่อน จุบเพื่อน
ยาหมดยาหมด
จุบเพื่อนเพื่อนตายเยอะ
มันจะง้างปืนตะพีอ่ะ
ไป
ไม่หยิบมันจะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมแค่เล่นนะ
สวยพาส
อุ้ยกอหมด
อุ้ยน้องกูไม่ตาย พี่จุก
เอ้ยทำไมเราตายกันหมดอ่ะทำไมเราตายกันหมดอ่ะ
เฮ้ยรัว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 
อุ้ยเฮียพี่ปอง อุ้ย
จุเพื่อนไปไหน
อุ้ย
จุเพื่อน
อุ้ยแย่แล้ว
ไล่ต่อยดิจุเพื่อน
เม็ดมาน้องพี่ชุบเอง
สวยครับลีโอสเต็ปแซก
เฮ้ยไม่ใช่นะ
อ๋อสเต็ปโหดน้องชาย
เยอะวะรอดรอด
จุเพื่อนลง
ไอ้จุกเหมือนแม่งมึนนะไอ้จุกอ่ะ
กูอยู่ในเสากูอยู่ในเสา
ฮะ
ตาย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 อีกตาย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 อีกจุ่ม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 อาตีอาตีดูอาตีดูอาตีดูซอมีคุณประโยชน์หรือยัง อาตีนอนทำไม เฮ้ย จุบต่อด้วยเดี๋ยวจะปิดเอง
เฮ้ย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 
เห็นยังซอปิดตัวชุบด้วยตีตีซอเห็นยังเห็นยัง เก็บไปสามเมื่อกี้
ของโปรดประโยชน์เริ่มเยอะไอ้ซอ
ไอ้เมื่อกี้ไม่เพื่อนหรือไม่เขาอะ เย็ด
เอาฮะ
มีมาแล้วนะฝั่งนู้น
ยังอยู่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
พี่มาดีเอาไอ้พัดไปด้วยพี่มาดี ผมชุบอยู่
หนึ่ง
ไปเป้คนละสามตัว
อะไร811ครับ
ขายยาแข็งขายยาแข็งซออย่าขายยาแข็ง
ไว้เล่นดี
เล่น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 
ไปยืนบุ๊ อุ้ย
พี่เปาเลยต้องพี่เปา
เล่นเล่น
เล่นมาชีวิตกูจะไม่เปลี่ยนเมียเดี๋ยวขาด
กูไม่มี
เปลี่ยนเมฆ
กูฝึกมา
เปลี่ยนเล่น เปลี่ยนเล่น เปลี่ยนเล่น
อย่าอีโก้ดิ
เฮ้ยมันโดนกูแล้วเนี่ย
อีโก้อ่ะเอ้ยโอ้อีโก้เกินเอ้ย เขารีบหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนมาเชเปลี่ยนมาเชดีสุด
ไอ้ยัด damage ไปเลยสวย
ปล่อยปล่อยปล่อยใครไม่เป็นออกใครไม่เป็นออกเลยใครไม่เป็นออกเลยมุมเนี้ยมุมเนี้ยใครไม่เป็นออกมุมเนี้ยใครไม่
ตอนนี้เต็มตอนนี้เต็มเลยตอนนี้
เปเปเปไม่เป็นออกไม่เป็นออก ตาย
เจเคบางพี่แบบนี้เจเค เจเคบางพี่
ชูไหมชูไหมชูไหม
เจเคบางพี่
ฟังพี่
อุ้ยเจ็บพี่มาดี
เจเค
ฟังพี่ พี่เล่นมาก่อนพี่เคยเล่นเกม
โทษน้อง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  หมดยัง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 หมดแล้วนะเอายังเหลือท้ายมืออีกเอา
ฟังพี่JK ฟังพี่
ไปตะลุมบอลเอาไป
เฮ้ยสีเทาตื่นหมดเลย
ดานากันเข้ามา ตายไปต่อ
ไม่มีปืนแล้วก็ไม่มีปืนแล้ว
ตายหมด
เจ๊ขวามือขวามือเดี๋ยวผมเล่นให้พี่ตีเล่นหน่อยปืนอ่ะ
มา
มันยิงกู
เอาไปเปาอยู่นี่หน่อยพี่ขวามือหน่อยเนี่ยปืนอ่ะ
แกแม่งรีไปรีมามึงดูสิซ้ายชุบอยู่แล้ว เจ็บมากเจ็บมาก
ตาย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 แล้วครับตายแล้วครับ ตายอีกครับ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 
เฮ้ยใครได้โอ้โหมาอีกสอง
หมดยังไม่หมด
แบบนี้แบบนี้JK ฟังพี่แบบนี้
เป็นมีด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 
อย่
อย่าเล่นสนามอย่าเล่นสนาม
อย่าเล่นสนาม
เราจะชิบหายกันหมด
อย่าเล่น
อย่าเล่นสนามเราจะซวยกันหมด
แบบนี้เปลี่ยนมีดเปลี่ยน
มันจะเป็นความชิบหายของเรา
มีด จะเล่นสนามสิใครเล่นสนามอ่ะ
บอกว่าอย่าเล่นสนาม
อย่าตีกูไอ้สัตว์อย่ากูวอด
มีคนซ่อมพี่มีคนซ่อม
หมดยัง
มีคนเนียนแอบซ่อม
เฮ้ยหลังไปอีกสี่หลังไปอีกสี่หลังไปอีกสี่
เอ็นของหมดแล้ว ของหมด
จุกมึงตีอะหยุดดิจุกจุก
กูตีอยู่กูตีอยู่
มึงตีอะหยุดดิ
อย่ารับแรงกระแทก
ไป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 
เจ๊อย่าเล่นสนาม
เปลี่ยนมีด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 ตายเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดตายเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดโอ้โหนึกว่าเหลืออยู่
กันได้หน่อยกันได้หน่อยพี่โดน
ซ่อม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 
ซ่อมหน่อย
ซ่อมไม่ได้ซ่อมเลยอ่ะคันนี้ซ่อม
พี่
มีแต่ช้อนไม่ได้เอาซ่อมมา
ซ่อมแล้วพี่
53ไม่853
ไอ้เล่นสนับไม่ฟังพี่เลยนะไฟอ่ะวงไฟไม่ฟังพี่นะไอ้เล่นสนับอ่ะที่ขอคุยเลยนะนอกวงอ่ะขอคุยเลยนะไอ้กางเกง
พ่อมึงไงที่เล่นไหนสัตว์โคตรพ่อมึงด้วย อยู่ทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าเราชนะทั้งเมืองอ่ะ
จะไปดูดอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีผลวิจัยมาหรือเปล่า
โอ้ดูกองเชียร์แล้วดิริมสนามอ่ะทำให้ภูมิใจนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงส่องนานไปจบแล้ว เฮ้ย มึงส่องนานเกิน
ไปไหนออนไม่ได้เล่นเหรอ
มันคือคนสุดท้ายที่เข้ามาแล้วมันเกินอะพี่โจก
ใช่ออนไม่ได้เล่นเหรอ
ดูมันส่องโทรศัพท์ดิมันยังไม่หยุดส่องเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหล็อกเลยเว้ยกล้องล็อกเลยเว้ย
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
แบกเปไปเลยไหม
เฮ้ยมาเดี๋ยวพี่แจกก่อนใครอยากได้ skin อะไรอะ skin ใหม่
ผมพี่
มาตรงพี่
รถคันไหนอะ
เอาไม่เล่นกิจกรรมเหรอวะ
ไหนต้องเล่นไงอะพี่ไม่มียาไม่มีอะไรแล้ว
พี่ตีพี่แล้วครับผมครับพี่
นี่รถเราอยู่นี่เอออน
เธอให้ผมซบทีไร
มึงยังปากดีอยู่เลย
พี่ครับผมครับผมอยากได้ skin ครับพี่
ผมด้วยครับผมด้วยครับพี่ตีครับผมด้วยครับพี่
ไหนด้วยครับไหนด้วยครับ
ใช่เหรอมันวะ
มาตรงนี้สิ
เดี๋ยวผม
เอาไปเยอะเลยนี่เอาไปเยอะเลยนี่
แฟนเพจรูปหำอ่ะพี่ตี
เยอะเยอะ
ไหนอะเอา
ผมครับผม
เอาตีไปนะ
นี่เดี๋ยวอยู่นี่พี่ตีอยู่นี่
เท่าไหร่วะ skin มันเท่าไหร่นะ
3 ล้าน4 ล้านพี่4 ล้าน
2 ล้านพี่ตี
4 ล้าน
เดี๋ยวกูแจก
พี่มาป่ะน่ะในทวิตอะไอดอนดีมัน
แจกเป็น2 อันนะแจก2 อันนะ
811พี่
ไม่ใช่ยิงใกล้ๆก็ไม่ใช่ว่า
ตรงไหนพี่ตีไปรอตรงไหน